ช่วงกระดาษพับรับอาเซียนสัปดาห์นี้นะครับ พี่ปอมก็จะพาน้องๆมาพับกล่องกันครับ นะครับ สามารถใช้เป็น เออ ของใช้ได้ด้วยนะครับ เริ่มต้นจากกระดาษสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ เราก็จะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะครับ เท่าๆกัน ก็คือเริ่มจากพับ ครึ่ง เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ กางออกนะครับ พับครึ่งใหม่ เมื่อ คลี่ออกนะครับ เราก็จะได้สี่เหลี่ยมที่ถูกแบ่งออกเป็นสี่ส่วนเท่าๆกันนะครับ จากนั้นเราจะเอามุมนะครับ ทั้งสี่ พับเข้าหาจุดกึ่งกลาง ก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสขึ้นมาอีกรูปหนึ่งนะครับ คราวนี้เราจะพาด้านทั้งสี่ด้าน พับ เข้าหาจุดกึ่งกลางกระดาษ พี่ปอมก็จะพับ เป็นคู่นะครับ ด้านล่างแล้วก็ ไปพับด้านบน กางออกครับ คราวนี้ก็เปลี่ยนคู่นะครับ เปิดออกอีกนะครับ คราวนี้ก็จะ ดึงเอามุมทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวาเนี่ยออกด้านข้าง จากนั้นพับขอบด้านล่างกับด้านบนเข้ามาเจอกันใหม่ นะครับ ขอบด้านล่างกับด้านบนที่พับเข้ามาเจอกัน ให้เราจับตั้งขึ้นกลายเป็นขอบของกล่อง นะครับ ส่วนด้านข้าง ด้านข้างที่เหลือเราสามารถที่จะตั้งขึ้นได้แบบนี้ ใช้นิ้วโป้งนะครับ กดเข้าไปตรงกลาง แล้วก็ใช้นิ้วชี้ ดันขอบนะครับ อีกฝั่งนึงขึ้นมา แบบนี้ นะครับ แล้วก็ตลบ ส่วนกระดาษที่เหลือเข้ามาด้านในตัวกล่อง เสร็จหนึ่งด้านก็ หมุนไปทำด้านที่เหลือ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กล่องอเนกประสงค์ของเรานะครับ น้องๆก็สามารถประดิษฐ์กล่องนะครับไว้ใช้เองไว้ใช้เก็บของกระจุกกระจิกก็ได้ไว้ไว้ใส่ทอฟฟี่หรือขนมนะครับให้เพื่อนๆก็ได้นะครับสำหรับสัปดาห์นี้พี่ปอมก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ